ปกติเวลาเราพูดถึงครอบครัวที่แปลก เราอาจจะนึกถึงบ้านที่มีกฎระเบียบประหลาดๆหรือคนในบ้านที่มีนิสัยเพี้ยนๆใช่ไหมครับ ผมอยากให้คุณลองลบภาพจำที่เคยเจอมา แล้วทิ้งมันไปให้หมด เพราะสำหรับเรื่องราวในวันนี้ คือเรื่องของครอบครัวที่อาจจะเรียกได้ว่าบิดเบี้ยวที่สุด เท่าที่คุณจะเคยได้ยินครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง podcast yamyen และคุณอยู่กับผมเช่นเคย ตูนครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับ คดีปริศนา หรือเรื่องจริงที่มีความลับซ่อนอยู่ คุณมาถูกที่แล้วครับ ถ้าดูแล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ครับ และเช่นเคย อย่าลืมเตรียมขนมเตรียมกาแฟกันให้พร้อมแล้วถ้าใครรับชมก่อนนอนก็อย่าลืมห่มผ้ากันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ขอเชิญรับชมไปพร้อมกันเลยครับ ในค่ำคืนหนึ่งของเดือนธันวาคม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ณ เกาะเตเนริเฟ่ หนึ่งในหมู่เกาะคานารีของประเทศสเปน ที่นี่นะครับ ถูกขนานนามว่าเป็นเกาะแห่งฤดูใบไม้ผลิที่ไม่มีวันสิ้นสุดมันคือแดนสวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยแสงแดดและลมทะเลอันอบอุ่น ราวกับเป็นวันพักผ่อนนะครับ ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น แต่แล้วบนเนินเขาที่เงียบสงบที่ห่างไกลจากเสียงหัวเราะของนักท่องเที่ยว ก็มีวิลล่าหรูอยู่หลังหนึ่งครับ ที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว และมันก็เป็นบ้านพักของคุณหมอวอลเตอร์ทรานสเคลอร์ วอลเตอร์เป็นหมอชาวเยอรมันวัยเกษียณครับ ที่ตัดสินใจทิ้งความวุ่นวายมาใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างเรียบง่ายที่นี่ซึ่งคุณหมอก็เป็นคนรักความสงบ และชีวิตในแต่ละวันของเขาก็ไม่มีอะไรซับซ้อน นั่งจิบกาแฟ อ่านหนังสือ และเพลิดเพลินไปกับเสียงคลื่นที่คอยซัดเข้าฝั่ง ซึ่งในค่ำคืนเดียวกันนั้น คุณหมอก็พักอยู่ในบ้านตามลำพังครับ โดยมีเพียงซาบีเนอร์ เด็กสาววัย สิบห้า ปี ที่ทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน และคอยดูแลความเรียบร้อยอยู่ไม่ห่าง ทุกอย่างนะครับ ก็ยังดูปกติดีเหมือนทุกวัน ไม่มีสัญญาณเตือน ไม่มีลางร้ายและไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่คุณหมอวอลเตอร์จะต้องคิดว่า ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ชีวิตของเขาและภาพจำเกี่ยวกับคำว่าครอบครัว จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งในขณะที่แสงสุดท้ายของวันค่อยๆหายไปหลังเส้นขอบฟ้า เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นครับ เสียงเคาะประตูนั้นไม่ได้ดังมากและจังหวะก็ไม่ได้เร่งเร้าแต่ทว่ามันดังขึ้นมาผิดเวลาไปนิด คุณหมอวอลเตอร์ขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจครับเพราะในเวลาค่ำมืดแบบนี้บวกกับบนเนินเขาที่อยู่ห่างไกลมันก็ไม่ควรจะมีแขกคนไหนเลยที่จะมาเยี่ยมเขาโดยไม่ได้นัดแต่ด้วยมารยาทและด้วยสัญชาตญาณของคนที่ไม่เคยคิดร้ายกับใครคุณหมอเลยเดินไปที่ประตูนะครับพร้อมกับซาบิเนอร์และเอื้อมมือไปบิดลูกบิดอย่างช้าๆซึ่งทันทีที่บานประตูเปิดออกลมทะเลเย็นๆที่ควรจะสดชื่นกลับหอบเอากลิ่นบางอย่างเข้ามาปะทะหน้าของคุณหมอเข้าอย่างจังซึ่งมันก็คือกลิ่นเหม็นคล้ายสนิมที่รุนแรงจนชวนคลื่นไส้และตรงหน้าของเขาในตอนนั้นนะครับก็มีชายอยู่สองคนที่ยืนนิ่งสนิทอยู่ท่ามกลางความมืดคนแรกคือชายวัยกลางคนที่รูปร่างดูภูมิฐานและมีแววตาที่นิ่งสงบจนน่าประหลาดส่วนอีกคนเป็นวัยรุ่นชายนะครับที่ดูท่าทางอ่อนแอและเก็บตัว ซึ่งสิ่งที่ทำให้คุณหมอรู้สึกไม่สบายใจไม่ใช่ใบหน้าหรือท่าทางของพวกเขาครับทว่าคือสิ่งที่พอกอยู่บนร่างกายของคนทั้งสองตั้งแต่หัวลงมาจนถึงปลายเท้าทั้งคู่เปียกชุ่มไปด้วยสิ่งสกปรกที่ทั้งเหนียวหนืดและพอกหนาจนเสื้อผ้าของพวกเขาแนบไปกับผิว ซึ่งในแวบแรกนะครับคุณหมอพยายามหาเหตุผลให้ตัวเองว่าพวกเขาคงประสบอุบัติเหตุรถอาจจะตกลงไปในท่อหรือพวกเขาอาจจะไปมุดร่องน้ำโคลนที่ไหนมาสักแห่ง ซึ่งก่อนที่คุณหมอจะได้อ้าปากถามอะไรชายวัยกลางคนที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าก็ฉีกยิ้มกว้างออกมาครับมันไม่ใช่รอยยิ้มของคนร้ายที่บ้าคลั่งแต่ทว่าเป็นรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความสุขและความอิ่มเอิบใจก่อนที่เขาจะเอ่ยปากพูดบางอย่างด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ สิ่งที่คุณหมอได้ยินในคืนนั้นนะครับมันก็ทำให้วอลเตอร์ถึงกับตัวแข็งทื่อซึ่งมันคือประโยคเดียวที่เปลี่ยนสถานะของชายสองคนนี้จากผู้ประสบอุบัติเหตุที่น่าสงสารกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสยดสยองในชั่วพริบตา เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้เข้าใจเหตุการณ์นี้นะครับเราต้องย้อนเวลากลับไปไกลกว่านั้นเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนหน้าสู่ประเทศเยอรมนีในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ในเมืองที่เต็มไปด้วยระเบียบวินัยอย่างฮัมบวร์กก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮารอล อเล็กซานเดอร์ซึ่งเขาก็ใช้ชีวิตที่ดูปกติมากครับฮารอลมีอาชีพเป็นช่างตัดหินงานของเขาคือการใช้ค้อนและสิ่วสลักก้อนหินที่แข็งกระด้างให้กลายเป็นรูปทรงตามที่ต้องการแต่ใครจะรู้ครับว่าในขณะที่เขานั่งสลักหินไปวันๆลึกๆในใจของเขากลับมีความเชื่อบางอย่างที่บิดเบี้ยวที่กำลังถูกสลักขึ้นมาเช่นกัน ซึ่งมันเป็นความรู้สึกไม่พอในชีวิตของตัวเองนะครับแต่ไม่ใช่ไม่พอในแง่ของเงินทองทว่าเป็นความรู้สึกที่ว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยวนเต็มไปด้วยความฟุ้งเฟ้อและมันก็เต็มไปด้วยบาปที่มากเกินไป และด้วยความรู้สึกแบบนี้แหละครับมันก็พาเขาไปข้องแวะกับคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มศาสนาขนาดเล็กที่เรียกตัวเองว่า Lobber Society ลัทธิเล็กๆที่ไม่ได้มีสมาชิกมากมายและไม่ได้เป็นที่รู้จักในสังคมภายนอกแต่ทว่าสิ่งที่ทำให้กลุ่มนี้แตกต่างมันไม่ใช่จำนวนของสมาชิกครับแต่มันคือวิธีคิดและคำสอนที่ค่อนข้างจะสุดโต่ง พวกเขาเชื่อในการละทิ้งกิเลสตัดขาดจากโลกภายนอกและรอคอยบัญชาจากพระเจ้าที่จะมาถึงพวกเขาเชื่อว่ามนุษย์นะครับจะเข้าใกล้พระเจ้าได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์ปฏิเสธทุกความสุขของตนเองไม่ใช่แค่ลดไม่ใช่ควบคุมแต่มันคือการตัดขาดและใครก็ตามที่อยู่นอกลัทธินะครับจะถูกมองว่าเป็นผู้หลงทางหรือที่แย่กว่านั้นคือความชั่วร้าย ซึ่งสำหรับตัวฮาเราแล้วลัทธินี้นะครับไม่ได้ดูอันตรายแต่อย่างใด ซึ่งเขาก็ไม่ได้เพียงแค่เข้าร่วมแต่เขาถึงกับคลั่งไคล้มันครับเขารับเอาทุกคำสอนที่เข้มงวดเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจและมันก็เป็นที่แห่งนี้เองที่ทำให้เขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าดักมา ดักมาเป็นสมาชิกของลัทธิเหมือนกันครับทั้งคู่ได้พบกันท่ามกลางบทสวดและกฎเหล็กของลัทธิสำหรับฮาเราแล้วการที่เขาได้พบกับดักมามันไม่ใช่เรื่องของความรักแบบโรแมนติกแต่มันคือการพบกันของคนที่เข้าใจ ทั้งคู่ค่อยๆผูกชีวิตเข้าหากันครับและพวกเขาได้แต่งงานกันโดยมีความเชื่อที่สุดโต่งเป็นโซ่คล้องใจทุกการตัดสินใจในชีวิตคู่ของพวกเขามันไม่ได้วัดด้วยเหตุผลหรือความต้องการแต่ล้วนวัดด้วยคำถามเดียวครับว่าสิ่งนี้เป็นประสงค์ของพระเจ้าหรือเปล่า และเมื่อคุณใช้คำถามนี้นะครับเป็นเข็มทิศชีวิตเป็นเวลานานพอเส้นแบ่งระหว่างความเชื่อกับอำนาจก็เริ่มเลือนลางไปทีละน้อย ซึ่งสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับก็คือตอนที่ผู้นำลัทธิได้เสียชีวิตลง แทนที่ครอบครัวอเล็กซานเดอร์จะเคว้งคว้างฮาราลกลับป่าวประกาศตัวทันทีว่าเขาคือผู้นำคนใหม่ และมันไม่ใช่แค่ผู้นำลัทธิธรรมดาธรรมดานะครับเขายังอ้างว่าตัวเองสามารถติดต่อกับพระเจ้าได้โดยตรงอีกด้วยซึ่งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การที่ฮาราวคลั่งไคล้ในลัทธิเพียงคนเดียวแต่มันคือการที่ภรรยาของเขาก็ทุ่มเทชีวิตและสนับสนุนในสิ่งที่ฮาราวเชื่อมาโดยตลอด เธอละทิ้งความปรารถนาส่วนตัวเพื่อเป็นสาวกที่ซื่อสัตย์ที่สุดในอาณาจักรเล็กๆที่ฮาราวนะครับสร้างมันขึ้นมาในบ้านของเขาเอง เมื่ออาณาจักรเล็กๆในบ้านได้ถูกสถาปนาขึ้นสมาชิกใหม่ของครอบครัวอเล็กซานเดอร์ก็เริ่มทยอยลืมตาดูโลกซึ่งฮาราวและดักมามีลูกด้วยกันทั้งหมดห้าคนครับคนโตคือลูกชายที่ชื่อว่าแฟรงค์ตามมาด้วยลูกสาวอีกสี่คนคือไฮดุนเปตราและคู่แฝดมารีนากับซาบิเนอร์ แต่ในบรรดาเด็กๆทั้งห้าคนนะครับคนที่เป็นจุดศูนย์กลางของความบ้าคลั่งทั้งหมดก็คือลูกชายคนโตที่ชื่อว่าแฟรงค์ สำหรับคนทั่วไปแล้วการมีลูกนะครับมันก็เหมือนการเริ่มต้นบทบาทของการเป็นพ่อเป็นแม่แต่สำหรับฮาราลอเล็กซานเดอร์แล้วการมีลูกเปรียบดังการได้รับภารกิจ ซึ่งตั้งแต่วันที่แฟรงค์ได้ลืมตาดูโลกฮาราวก็เริ่มพูดกับคนในบ้านด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจและไม่เปิดช่องให้ใครโต้แย้งเขาบอกว่าเด็กคนนี้นะครับไม่ใช่เด็กธรรมดาแต่แฟรงค์คือผู้ที่ถูกเลือกเขาเป็นศาสดาที่โลกรอคอยมานานเปรียบดังร่างอวตารของพระเจ้าที่ส่งมาเพื่อชี้ทางสว่างให้แก่ครอบครัวเรา แฟรงก์ก็เลยเติบโตขึ้นมาในบ้านที่ทุกสายตานะครับต่างก็จับจ้องไปที่ตัวเขาคำพูดของแฟรงค์ถือเป็นที่สิ้นสุดถ้าเขาบอกว่าอะไรถูกสิ่งนั้นก็ถูกถ้าเขาบอกว่าอะไรผิดมันก็ผิด และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือเขาไม่เคยถูกสอนให้สงสัยในตัวเองเลยตั้งแต่ยังอยู่ในวัยประถมแฟรงค์จะถูกเรียกขานว่าพระเจ้าในร่างมนุษย์ถูกสอนว่าร่างกายของเขาบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์และอยู่เหนือมนุษย์คนอื่นๆซึ่งเมื่อแฟรงค์เริ่มเติบโตขึ้นจากเด็กกลายมาเป็นวัยรุ่นความเชื่อที่ว่าตัวเองบริสุทธิ์เหนือมนุษย์มันก็ถูกฝังรากลึกลงไปในใจและสิ่งที่มาพร้อมกับความหนุ่มสาวมันก็คือความใคร่ครับ เขาเริ่มพูดถึงคำว่าความบริสุทธิ์บ่อยขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ความบริสุทธิ์ในเชิงจิตใจทว่าเป็นความบริสุทธิ์ของร่างกายสายเลือดและครอบครัวแฟรงค์บอกกับพ่อของเขานะครับว่าโลกภายนอกมันเต็มไปด้วยความแปดเปื้อนเต็มไปด้วยบาปและสิ่งชั่วร้ายที่พร้อมจะทำลายความบริสุทธิ์ และเพื่อไม่ให้จิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของศาสดาอย่างแฟรงค์นะครับต้องแปดเปื้อนจากการสัมผัสกับผู้หญิงแปลกหน้าเขาควรจะต้องมีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวตัวเองเท่านั้นและฮาราวผู้เป็นพ่อก็เห็นด้วยครับ ซึ่งมันก็เริ่มจากดักมาที่เป็นแม่โดยที่เธอยินยอมสนองความต้องการของแฟรงค์อย่างโดยดีไม่มีการตั้งคำถามไม่มีการปฏิเสธมีเพียงรอยยิ้มบนใบหน้าที่ได้ทำหน้าที่รักษาความบริสุทธิ์ของสายเลือดเอาไว้ จากนั้นก็ลามไปถึงน้องสาวทั้งสี่คนโดยเฉพาะฝาแฝดมารีน่ากับซาบีเนอร์สองคนนี้คือคนโปรดของแฟรงค์ครับโดยเขาอ้างว่าทั้งคู่คือเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณที่ต้องคอยรองรับความต้องการของเขาเพื่อรักษาพลังอำนาจซึ่งปฏิกิริยาของคนเป็นพ่อและแม่ต่างก็นั่งมองดูเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปด้วยศรัทธาพวกเขาเชื่อจริงๆว่านี่คือพิธีกรรมที่จะช่วยให้ครอบครัวของเธอได้รับพรจากสวรรค์ดังนั้นหน้าที่ในการรองรับความใคร่ของพระศาสดานะครับจึงต้องตกเป็นของผู้หญิงในบ้านทุกคน ซึ่งในความลับดำมืดนี้นะครับมันก็ถูกซ่อนไว้ภายใต้ม่านที่ปิดตายมานานหลายปีแต่ปัญหาจริงๆก็คือโลกภายนอกไม่ได้อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของแฟรงค์ครับ โดยเมื่อเด็กๆเริ่มออกไปโรงเรียนพฤติกรรมแปลกๆคำพูดแปลกๆและทัศนคติบางอย่างก็เริ่มถูกเอาไปเล่าผ่านคำพูดที่ใสซื่อของเด็กสาวเพื่อนร่วมชั้นรวมไปถึงคุณครูต่างก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ปกติจนในที่สุดมันก็ทำให้ตำรวจเยอรมันเริ่มมาเคาะประตู ฮาราวรู้ตัวครับว่าสวรรค์ปลอมๆของเขากำลังจะถูกโลกภายนอกเข้ามาทำลาย เขาจึงตัดสินใจนะครับพาคนทั้งครอบครัวหนีออกนอกประเทศ และอพยพความบ้าคลั่งนี้มุ่งหน้าสู่ประเทศสเปน ซึ่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ครอบครัวอเล็กซานเดอร์ก็มาตั้งรกรากใหม่ที่เกาะเตเนริเฟ พวกเขาเช่าอพาร์ตเมนต์และอาศัยอยู่ในเมืองซานตาครูซ และที่นี่นะครับ อาณาจักรของแฟรงก์ก็ยิ่งปิดตายหนักกว่าเดิม สมาชิกในบ้านแทบไม่มีใครได้ออกไปไหน ม่านทุกบานถูกปิดสนิทตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งก็มีเพียงคนเดียวนะครับ ที่ได้รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอก นั่นก็คือซาบิเนอร์ เธอถูกส่งไปทำงานเป็นแม่บ้านให้กับวิลล่าหรูของคุณหมอวอลเตอร์ทรานสเคลอร์ และด้วยระยะทางที่ไกล มันก็ทำให้ซาบิเนอร์นะครับ ต้องพักค้างคืนอยู่ที่วิลล่าเป็นประจำ ตัดกลับไปที่คุณหมอวอลเตอร์ในค่ำคืนนั้น ซึ่งชายสองคนที่เนื้อตัวสกปรก และกำลังยืนอยู่ที่หน้าประตูวิลล่า ก็คือฮาราวด์กับแฟรงค์ครับ ซึ่งประโยคที่ฮาราวด์พูดขึ้นมา และมันทำให้คุณหมอถึงกับไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิตนะครับ เขากล่าวว่าคุณหมอครับ ผมแค่จะมาบอกข่าวดีกับซาบิเนอร์ ว่าตอนนี้ภรรยาของผมและลูกสาวอีกสามคน พวกเธอได้เดินทางไปถึงสวรรค์เรียบร้อยแล้ว คุณหมอวอลเตอร์ยืนนิ่งไปหลายวินาทีครับ คำว่าเดินทางไปถึงสวรรค์ในวินาทีนั้นมันไม่ได้ฟังดูเหมือนการอวยพร แต่ว่ามันฟังดูเหมือนคำสารภาพ และยิ่งเมื่อหมอสังเกตเห็นรอยยิ้มที่อิ่มเอิบใจของชายตรงหน้า สัญชาตญาณความเป็นหมอของเขาก็เริ่มทำงานในทันที กลิ่นคาวสนิมรุนแรงและคราบสกปรกตามร่างกาย เมื่อหมอสังเกตดีๆแล้ว มันกลับไม่ใช่โคลนอย่างที่เขาคิด แต่มันคือเลือดปริมาณมหาศาลที่เริ่มแห้งกรังและเปลี่ยนสีไปตามกาลเวลา วินาทีนั้นหมอวอลเตอร์รู้ได้ทันทีครับว่าผู้หญิงที่เหลือในครอบครัวนี้ถูกฆ่าตายหมดแล้ว หมอพยายามคุมสติที่สั่นคลอน และเขารู้ว่าถ้าเขาตื่นตระหนก เขาและซาบิเนอร์อาจจะเป็นรายต่อไป วอลเตอร์จึงพยายามทำน้ำเสียงให้ปกติที่สุดนะครับ บอกให้แขกทั้งสองเข้าไปนั่งพักรอข้างในก่อน แล้วอาศัยจังหวะที่พวกเขาเผลอปลีกตัวไปที่ห้องทำงาน และยกหูโทรศัพท์ขึ้นเพื่อโทรแจ้งตำรวจ เขากระซิบด้วยน้ำเสียงที่สั่นเพลาและบอกกับปลายสายว่ามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นและฆาตกรก็กำลังนั่งรออยู่ในห้องนั่งเล่นของผม ซึ่งเพียงไม่นานหลังจากนั้น เสียงไซเรนของรถตำรวจก็ดังฝ่าความมืดขึ้นมา เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปในวิลล่าทันที พร้อมอาวุธ พร้อมการระวังภัย และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะรุนแรง แต่สิ่งที่น่าประหลาดที่สุดนะครับ ก็คือทั้งฮาราวและแฟรงค์กลับไม่มีท่าทีตื่นตระหนกเลยครับ พวกเขายังคงนั่งอยู่บนโซฟาด้วยความสงบ ใบหน้ายังคงประดับไปด้วยรอยยิ้ม และยอมให้เจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมือแต่โดยดี ราวกับว่าภารกิจของพวกเขาได้จบลงอย่างสวยงามแล้ว แต่ทว่าในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังควบคุมตัวทั้งคู่ขึ้นไปบนรถ ฮาราวก็ได้ทำบางสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องขนลุกครับ เขาล้วงกุญแจดอกหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อแล้วยื่นมันให้กับเจ้าหน้าที่พร้อมกับพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยว่าไปที่อพาร์ตเมนต์ของผมดูสิครับไปดูผลงานที่ผมกับลูกชายตั้งใจทำเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของพวกเธอ ซึ่งทันทีที่ตำรวจไปถึงภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็เป็นสิ่งที่นรกยังต้องเบือนหน้าหนีครับเพราะมันไม่ใช่แค่ที่เกิดเหตุฆาตกรรมปกติแต่มันดูเหมือนโรงเชือดมนุษย์ที่ถูกจัดวางไว้อย่างวิปริตกำแพงที่เคยเป็นสีขาวนะครับมีร่องรอยของเลือดแทบจะทุกตารางนิ้ว ศพของดักมากับลูกสาวทั้งสามคนถูกพบในสภาพที่แหลกเหลวเกินกว่าจะจำเค้าโครงได้ซึ่งมันเกิดจากการที่พวกเขาใช้ค้อนและสิ่วนะครับที่เป็นเครื่องมือของช่างตัดหินที่ฮาราวถนัดที่สุดค่อยๆทุบค่อยๆสกัดและชำแหละร่างกายของพวกเขาออกเป็นชิ้นๆอวัยวะภายในถูกเอาออกมาวางเรียงรายซึ่งเหมือนกับว่าพวกเขานะครับกำลังประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งสาเหตุของเหตุการณ์นี้นะครับจากการสอบสวนในภายหลังทางตำรวจก็พบแรงจูงใจที่บิดเบี้ยวจนโลกต้องตะลึงนั่นก็เพราะฮาราวและแฟรงค์เชื่อว่าวันสิ้นโลกกำลังจะมาถึงและครอบครัวอเล็กซานเดอร์ก็คือผู้ถูกเลือกที่จะต้องเดินทางไปสู่สวรรค์ก่อนใครเพื่อนแต่การจะไปสวรรค์ได้นั้นพวกเขาเชื่อว่าร่างกายมนุษย์คือกรงขังที่คอยกักขังวิญญาณอันบริสุทธิ์ของพวกเขาเอาไว้ ดังนั้นนะครับวิธีเดียวที่จะช่วยภรรยาและลูกสาวให้ไปถึงมือของพระเจ้าได้ก็คือการต้องทำลายกรงขังนั้นให้สิ้นซากซึ่งลูกกับภรรยาของเขานะครับก็ยินยอมแต่โดยดี พวกเขาไม่ได้มองว่านี่คือการฆ่าครับแต่เป็นเหมือนการสกัดหินเหมือนที่ฮาราวเคยทำมาตลอดชีวิตเขาแค่กำลังสกัดเนื้อหนังที่เป็นส่วนเกินออกเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณให้เป็นอิสระ และแม้แต่กำแพงห้องนะครับตำรวจก็พบร่องรอยของการทุบจนพังยับเยินนั่นก็เพราะตัวฮาราวอ้างว่าเขาเห็นวิญญาณของลูกสาวพยายามมุดหนีเข้าไปซ่อนในกำแพงเขาเลยต้องใช้ค้อนตามทุบไปนะครับเพื่อช่วยให้พวกเธอไปสู่แสงสว่าง ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมชายสองคนนั้นถึงเดินไปหาคุณหมอวอลเตอร์ด้วยรอยยิ้มเพราะในความคิดของพวกเขาภารกิจช่วยชีวิตครอบครัวได้เสร็จสมบูรณ์แล้วอย่างงดงาม ศาลตัดสินว่าทั้งฮาราวและแฟรงค์อเล็กซานเดอร์มีความผิดปกติทางจิตเข้าขั้นรุนแรงจนไม่สามารถรับผิดชอบนะครับต่อการกระทำของตัวเองในทางอาญาได้พวกเขาถูกส่งไปโรงพยาบาลจิตเวชเพื่อควบคุมตัวเอาไว้ตั้งแต่นั้นซึ่งฮาราวผู้เป็นพ่อก็ได้เสียชีวิตลงในสถานพยาบาลด้วยโรคชราในเวลาต่อมาส่วนแฟรงค์อเล็กซานเดอร์หลังจากถูกคุมขังอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลาหลายปีประมาณช่วงยุค เก้าสิบ นะครับหลังจากคณะแพทย์และทางศาลเห็นว่าเขามีอาการดีขึ้นและไม่ได้เป็นอันตรายต่อสังคมอีกต่อไปเขาก็ได้ถูกปล่อยตัวออกมาให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมอีกครั้ง ส่วนลูกสาวเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและเธอต้องใช้ชีวิตอยู่กับภาพจำของเหตุการณ์เหล่านี้ได้ยังไงครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ครับบางครั้งสิ่งที่อันตรายที่สุดในชีวิตจริงอาจจะไม่ใช่ความเกลียดชังเสมอไปแต่อาจจะเป็นความเชื่อที่สุดโต่งหรือแนวคิดที่ฝังลึกลงไปในใจโดยที่ไม่เคยถูกตั้งคำถามคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้รวมไปถึงชอบหรือไม่ชอบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับซึ่งถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดปุ่มไลค์กดปุ่มติดตามและเปิดการแจ้งเตือนทุกอย่างเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่ผมจะมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ครับขอขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนจบนะครับสำหรับวันนี้ผมตูนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีและราตรีสวัสดิ์ครับ